สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้จะมาลงคลิปขอแก้ คลิปเก่านะฮะ คือคลิปอันล่าสุดคือคลิป uromastyx ornata นะฮะ ก็คลิปนี้จะมาเพิ่งออกกายเสร็จนะฮะบวกกับอากาศร้อนมาก แต่ไม่เท่ากับอุณหภูมิที่เลี้ยง uromastyx ornata หรอกนะ ถ้าเป็นคนอยู่นี่ก็คือไหม้เลยหรือสุกเลยดีกว่านะ มาผมไปดู อันนี้คือวิธีการเลี้ยง uromastyx ornata นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ ไม่มีการตัดนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบรถบอกละเอียดเลย แต่อันนี้จะเป็นข้อมูลใหม่แล้ว ข้อมูลยืนยันจากทางที่ผมเลี้ยง แล้วก็ยืนยันจากทางร้านนะฮะว่า มันโอ้โห เลี้ยงยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ uromastyx ornata นะ ก็เลี้ยงยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันมา ก็อย่างที่เห็นนะ ตรงนี้มันไม่มีเบียร์แล้วเพราะเบียร์ผมแวะไปข้างนอกหมดแล้วมา อันนี้ uromastyx ornata นะฮะในการเลี้ยง หนึ่งคือสิ่งสำคัญที่สุดสำคัญจริงๆสำคัญมากๆมากๆของมากๆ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 นะฮะ คืออุณหภูมิ การเลี้ยง uromastyx ornata นะดูอันนี้คุณเห็นไหมว่าคุณสังเกตผมไม่ถ่ายว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ นะ อุณหภูมิในตู้ไม้นี้นะฮะอยู่ที่และตู้ไม้เนี่ยมันจะไม่ค่อย ส่วนตัวแล้วผมว่ามันไม่ค่อยระบายนะเท่าไหร่นะ อุณหภูมิตู้นี้อยู่ที่ประมาณ อันนี้เป็นความชื้นนะอันแรกไอ้แบบนะ อันแรกคือ 10% นี่นะความชื้นนะฮะ 43.6 องศานะฮะเมื่อกี้ 44 แต่เจ้าของร้านผมเลี้ยงถึง 49 องศาเลยนะฮะเป็นไง ถ้าเป็นคุณ คุณว่าสุกไหม ว่าสุกไหม43กับ5เกือบ49 องศานี่คือปัดหน่อยก็เป็น50 องศาแล้วนะ แต่พวกนี้มันอยู่ได้สบายนะฮะ จริงๆมันเดินได้สบายเลยถ้าเป็นเบียดนี่คือเบียดตายแล้วนะฮะคืออุณหภูมินี้คือเบียดตายแล้ว ถ้าโดนอย่างนี้เขาว่าผมเปิดเนี่ย ผมเปิดเป็นวันนะ ใครที่จะเลี้ยง uromastyx ornata นะฮะไม่ใช่แค่ความรู้นะฮะแต่คุณต้องมี ต้องโหมีงบหน่อยนึงเพราะว่ามันการเลี้ยงเนี่ยมันนอกจากค่าตัวน้องก็แพงอยู่แล้วนะ คุณต้องเปลืองค่าไฟมากๆถ้าวันไหนไม่มีแดดอะ ถ้ามีแดดก็โชคดีนะเพราะว่าคุณสามารถเลี้ยงในแดดได้เลยแบบตากแดดตอนเที่ยงกับ11เที่ยงบ่ายโมงก็ได้สบายเลยพวกเนี้ย มันนั่งมันยืนตากได้ทั้งวันเลยจริงๆมันอยู่ที่แบบถ้าแบบเกินกว่านี้ครับมัน50หรือเกินกว่านี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันพวกเนี้ยแต่ผมก็เห็นมันเกินอยู่แล้วแต่เพราะว่าพวกนี้มันมาจากโซนร้อนมากๆมันมาจากทะเลทรายนะถ้าจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิด ก็อันที่สอง ลองอาหารส่วนใหญ่พวกนี้จะเน้นไปพวก ผักฟักทองแล้วก็กวางตุ้งนะฮะ แล้วก็พวกผักอะไรก็ได้ผักสีเขียว แล้วก็ดอกไม้ปะ ดอกไม้ มันชอบดอกไม้ถ้าจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดมึงเคยดูอยู่ แต่ผมก็เน้นไปพวกฟักทองเป็นพวกดอก ฟักทองผักกวางตุ้งอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ อันแมลงเน้นจะเป็นพวกหนอนนกนะฮะหนอนนกแล้วก็พวกเรดลานจิ้งหรีดอย่างนี้ให้จะสบายแต่อย่าให้จิ้งหรีดตัวใหญ่สีดำนะ ผมกลัวมันดุไปแล้วพวกเนี้ยคือเห็นโครงสร้างมันไหมฮะ คือปากมันไม่เหมือนเบียร์ไว้ทุกคนคือปากมันผมเห็นหลายรอบแล้วการกินมันจะกินพวกแมลงกินยากมาก คือปากมันแบบยังไงวะคือมันงับที่มันแบบไม่ได้งับแบบกลืนแบบ กินง่ายเหมือนเบียร์นะมันจะค่อยๆแบบคือมุมปากมันแบบไม่เหมาะกันแบบประมาณนั้นนะครับทุกคนต้องลองเลี้ยงดู รองพื้น เลี้ยงอะไรได้บ้างหนึ่งรองพื้นเป็นทรายได้นะฮะแต่ไม่ค่อยแนะนำถ้าเลี้ยงในพื้นที่แบบ ก็เลี้ยงพวกอาหารนกฮะพวกหนอนพวกนกอะไรวะเม็ดริวหรืออะไรน่ะลองเนี่ยแบบเนี้ยลองไปหาดูฮะ ตามร้านสามสองก็มีขายพวกอาหารนกนะฮะ แบบนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเน้นผมให้บอกมันเป็นพวกสัตว์กินพืชนะฮะอันนี้ก็เป็นธัญพืชมันกินแล้วมันย่อยได้นะฮะก็เราคุณไปไหนนะ ก็เอานี้รองพื้นมันจะได้กินแบบคุณไปหลายวันก็อาหารตรงผักหมดก็มันกินตรงพื้นได้นะฮะ มันก็จะกินธัญพืชเป็นการอาหารเนา ต่อไปข้อต่อไปคือ uromastyx ornata ขนาดเท่าไหนบ้าง อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าไซส์เนี่ยคือกี่เดือนเพราะว่าผมซื้อมาไซส์นี้เลย ก็มันจะมีก็โตมาไหนก็ผมเห็นแบบความกว้างคือเท่ามือเลยนะขนาดความกว้างนะเพราะว่าเนี่ยพอความกว้างที่ฟังมานะฮะ ของจริงก็เคยเห็นมาแล้วที่แบบโตเบลเลอร์เลยหูนี่ประมาณเนี้ย แต่อันนั้นไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะฮะแต่ก็โตได้ขนาด นั้นเลย uromastyx ornata มีสีอะไรบ้างมีสีเขียว สีส้มเฮ้ยสีส้มสีแดงวะสีฟ้า แล้วก็มีสีแบบสีเท่ๆเลยลองไปดูในเน็ตมีนะที่มันเป็นสีดำดำเหมือนสีรถเลยทุกคนสีดำแล้วก็มีสีส้มอ่ะเหมือนสีรถเลยสีรถเท่ๆเลยอย่างนั้นอ่ะแต่อันนั้นเหมือนในไทยยังไม่มีนะเพราะว่ายังไม่น่าเอาเข้า เพราะว่ารู้สึกเหมือน uromastyx ornata เหมือนยังคนไทยยังเพาะได้น้อย นะยังเพาะได้น้อย แต่ผมก็จะเพาะแหละ เพราะว่าช่วงนี้เบียดราคาไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าแบบนะอันนี้ก็ช่างมันเพราะมันช่วงอันนี้คลิปของ uromastyx ornata นะ ฟังดีๆนะ uromastyx ornata นะฮะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ถ้าความร้อนไม่ถึงมันจะไม่กินนะฮะจริงๆ ถ้าเป็นเบียดก็ อุณหภูมิก็สัก20อะไรเท่าไหร่วะอุณหภูมิธรรมดาตากแดดแป๊บนึงก็กินแล้วใช่ไหมแต่พวกนี้ถ้าอุณหภูมิไม่ถึงจริงๆมันจะไม่กินเลยฮะเพราะว่าเหมือนระบบย่อยมันจะไม่ทำงานมั้งถ้าไม่รู้นะแต่ว่าของผมตู้ของผมในนี้มันเป็นนะถ้าอุณหภูมิไม่ถึง ถ้าสักประมาณเห็นไหม40 จะ44แล้วอะ มา41 42มันถึงจะกินนะฮะ เปิดทั้งวันเลย สอดเนี่ย แล้ว UVB ก็จำเป็นนะ ผมเสริมด้วยหลอดยาวด้วยอีกทีนึง UVB ไม่พอ ก็การเลี้ยง uromastyx ornata ผมแนะนำให้ใช้ตู้แบบใหญ่ๆแบบใหญ่ๆไปเลยอย่า เอากรงดีกว่าเพราะว่ามันผมกลัวมันนะ กลัวมัน อุณหภูมิมันอะไรแต่ก็แล้วแต่คนแต่ผมแนะนำให้เลี้ยงในตู้ดีกว่าแต่ตู้ใหญ่ๆนะในตู้นี้ก็ประมาณเนี่ยดู ใหญ่ปะก็ยังใหญ่แต่ผมว่ามันยังไม่พอนะฮะ uromastyx ornata ดูเพศยังไงดูเพศเหมือนเบียร์ไหมพี่ผมขอบอกว่า ไม่เหมือนเลยฮะจริงๆไม่เหมือนเลยดูผมลองละมันไม่ใช่เลย ดูยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันต้องไปตรวจหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆมันดูแบบคร่าวๆได้นะคือ uromastyx ornata นะนี่เขาเดี๋ยวให้ดู จะเหมือนพวก chameleon นะฮะคือสีตัวผู้จะสวยกว่าตัวเมียนะฮะแล้วก็อันนี้คือตัวเมียนะฮะ จะให้ดู นี่คือตัวเมียนะฮะสังเกตดีๆนะสีมันจะไม่ฉูดฉาดเหมือนตัวผู้นะนั่นคือตัวผู้นะ เห็นปะสีมัน คือตัวผู้จะสวยกว่าตัวเมียและสีตัวผู้อ่ะคือสีมันจะครอบคลุมถึงท้องไว้ ให้ดู นี่นะมันจะแบบนี้นะ มันจะคลุมถึงท้องเลยฮะมันเห็นปะสีเหลืองสีเหลืองใช่ไหมฮะ สีเหลืองนะแล้วดูตัวเมียนี่คือตัวเมียตอนสีไม่ออกนะ ตัวเมีย อันนี้สีขาวปะเนี่ยสังเกตคร่าวๆอย่างนี้นะฮะ แต่มันจะดูสังเกตได้แค่ไซส์ประมาณนี้แล้วนะฮะถ้าไม่รู้นะ ถ้าไซส์เด็กกว่านี้ผมมาดูยาก แล้วก็ดูทรวดทรงดูอันนี้ไม่ค่อยรู้ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าในไทยมันคนเลี้ยงน้อยอ่ะ ก็ไม่น้อยถึงไม่ถึงว่าน้อยขนาดนั้น แต่ว่ามันเลี้ยงยากพวก เด็กๆมันยังไม่ค่อยอยากเลี้ยงไงเพราะมันเลี้ยงยากในระดับหนึ่ง นะฮะระดับหนึ่งเลยดีกว่าเพราะ ถ้าประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงสัตว์มาทั้งหมดนะฮะ ผมว่าอันเนี้ยเลี้ยงยากสุดแล้ว uromastyx ornata มันไม่ใช่ยากขนาดนั้นเว้ยทุกคนแต่มันต้องคุมอุณหภูมิเว้ย อุณหภูมิไม่ถึง มันก็จะไม่กินมันก็จะป่วย การรักษาก็คล้ายๆเบียดนะฮะก็ให้มัน กบไฟไว้ถ้าความร้อนถึงก็หาย แต่ uromastyx ornata เป็นแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะฮะ มันจะดูสภาพมันจะโทรมมากเลย แล้วก็สิ่งจำเป็นที่สุดของการเลี้ยงตู้แบบนี้คือต้องมีที่หลบนะฮะต้องมีที่หลบด้วย นะ ผมย้ำจริงๆว่า ถ้าพวกเลี้ยง uromastyx ornata ก็ต้องคุมอุณหภูมิจริงๆนะ ถ้าไม่คุมไม่ได้เลย แล้วพอมันเนี่ยพอมันโดนแดดแล้วมันจะสีมานะฮะมันจะมีสีออกมา แต่นี่ยังไม่สียังออกมายังไม่มันยังโตไม่เต็มนะ ของผมคือแบบของผมมันจะแบบที่ผมเคยเห็นนะ คือแบบมันจะเหลืองนี่เห็นจุดเหลืองไหมแล้วก็จะเขียวแบบเขียวเลยนะคือเขียวเหมือน chameleon เลย ไม่เขียวกว่านั้นอีกเขียวแบบเขียวเข้มเลยเว้ยคือแบบสวยมากนั่นคือแบบตัวไซส์แบบ แดดมีความร้อนถึงกินพอกินนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ตัวเมีย ที่เขาบอกว่าเหมือนจะท้อง นี่คือไซส์นี้ก็คือท้องได้แล้วนะฮะ แต่ในท้องเนี่ยจะมีไข่อยู่แค่ 4-5 ใบเท่านั้นนะฮะ แต่ตัวเมียจะสีไม่สวยนะเห็นไหมมันจะสีไม่สวย เห็นปะ แต่เนี่ยคือตัวเท่านี้ก็ตกท้องแล้วนะทุกคน มันไม่กักอะไรแบบเบียดไงฮะนี่ก็คือไซส์นี้ท้องแล้วแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้ามันไข่เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไข่ออกมาทันหรือเปล่าเพราะว่า ผมกลัวไข่สุกมากเลยอะเพราะห้องตู้เนี่ยมันจะ50แล้ว นี่44องศาแล้วนะตอนแรกผมมานี่45องศา ก็เพิ่งเลี้ยงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง จากประสบการณ์ คือเห็นมันกินนี่คือความสุขมากเลยครับเพราะว่า พวกนี้ถ้าไม่อุณหภูมิไม่ถึงมันจะไม่กินจริงๆฮะมันจะเครียดมากเพราะว่ากลัวตาย นะ มันอดอาหารได้กี่วันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาทิตย์หนึ่ง ที่มันอันนี้มันก็ไม่ได้กินอะไรนะฮะแต่มันเนี่ยมัน เจ้าของเก่าเขาเลี้ยงมาดีมั้ง มันก็เลยทรงอ้วนอย่างเงี้ย ไฟปิดอีกอะ ติด ติดติดโอเค ก็ฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะคลิปนี้จบแล้ว มาเพาะ สิ่งจำเป็นก็ย้ำอีกทีการเลี้ยงยูนิโตเป็นจีเวอร์ต้านะฮะ ร้อนปะ อ๋อมาเข้าห้องนี้แม่งนะ การเลี้ยง uromastyx ornata ขอย้ำอีกทีหนึ่งหนึ่ง อุณหภูมิจริงๆฮะไม่ได้รอเล่นเลย ถ้าไม่ถึงตายแน่นอนอะ ต้องคุมดีๆ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่ามัน ก็นะเพราะว่าผมทำคลิปแก้หลายรอบแล้วแต่ว่าคลิปนี้นะโอเคแล้วเพราะว่าผมน่าจะ ผมพูดข้อมูลที่ผมรู้มาหมดแล้วนะฮะ ตากไฟยังไงพี่มันเหมือนเบียร์ไหมตาก สัก4 ชั่วโมงเพื่อให้อาหารมันย่อย <laughs> ตากทั้งวันเลยฮะจริงๆมันไม่ย่อยมันก็ต้องตากทั้งวันเพราะมันนะ มันเป็นสัตว์ทรงร้อนจริงๆอ่ะ ต้องตากทั้งวันเลยอ่ะ ก็พี่ต้องจับมันตากแดดตลอดเหรอครับ ก็ไม่นะน้องคือไม่นะน้องคือแบบว่าต้องจับแบบว่าที่มันก็ต้องมีที่หลบให้มันเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเราเปิดไฟเนี่ยไว้แต่ความมันไอความร้อนมันถึงตัวมันอะ ตัวหน่อยก็ยังดี เพื่อกันมันป่วยนะฮะกันอุณหภูมิไม่ถึงกลัวมันจำสิงมั้งไม่รู้เหมือนกันอะเพราะผมก็เพิ่งเลี้ยงเหมือนกัน แต่ประสบการณ์จริงๆก็นะ ก็ตายไปตัวนึงนะได้มา อุณหภูมิไม่ดีตายเลยนะเว้ยไม่ตลกนะผมบอกเลย นี่ผมบอกว่าต้องคุมอุณหภูมิจริงๆอะ อุณหภูมิถึงก็กินเพราะว่าตอนนั้นผมเลี้ยงอุณหภูมิไม่ถึง มันเดียวจริงๆเว้ยแม่งไม่กินอะไรเลยแล้วก็ตายไปเลย ตายไปเลย จริงๆอุณหภูมิไม่ถึงก็ตายเหมือนกัน เลี้ยงยาก ยากจริง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ <laughs> 11 นาทีแล้ว บ๊ายบายใครอยากสนใจใครอยากหาวิธีเลี้ยงอยากให้ผมหาสัตว์อะไรมาเลี้ยงก็บอกได้นะแต่สัตว์ชนิดเดียวที่ผมยังไม่เลี้ยงคืองูกับ พวกสายมอนิเตอร์แล้วเพราะว่า ไอ้ mango monitor ก็หายไปแล้วนะฮะ จริงๆแต่ใครอยากให้ผมเลี้ยงอะไรก็บอกนะผมจะเก็บเงินซื้อไว้ให้ <laughs> เราเล่นแต่ก็ผมทำเป็นฟาร์มอยู่แล้วอะ ไม่ได้ทำเป็นฟาร์มทำเป็นเพาะพันธุ์ขายอยู่แล้วอะใครสนใจเบียร์ราคาถูกๆก็ทักมาได้นะฮะแต่ก็ไม่ถูกขนาดนั้น ส่งถึงบ้านเลยดีกว่าค่าส่ง มาคุยกันหรือคุยในเพจ ppmei 2ได้นะฮะ ppmei2 นะฮะ ทักมาถามได้นะฮะ เพจก็มีตอนนี้มีผู้ติดตามถึงจะ600แล้วนะฮะถ้าถึง700จะมีการแจกเบียร์5ตัวนะฮะก็ฝากใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากไปในเพจด้วยนะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่ามาจากคลิปนี้แล้วกัน ขอบคุณครับผม